สถานะชีวิตเรา ต้องดีกว่าเก่า แล้วก็ประเสริฐกว่าเก่า ดีกว่าเก่าประเสริฐกว่าเก่าสูงกว่าเก่า และก็จะ ดีมากขึ้น ไปกว่านี้ ที่พูดเช่นนี้ก็เพราะว่าสัญลักษณ์ของพวกเรา ที่มาอยู่กันเป็นจำนวนมาก ที่ละศีลไปแล้วก็เป็นข้อหนึ่งของที่เหลือ แล้วก็ที่เหลือนี่ก็ ทยอยกันมา แปลว่าในครอบครัวใครกลับไปสักคนก็ ที่ยังอยู่ก็อยากจะมาถ้าไม่มาแล้วมันก็ เดี๋ยวเรา ต้องไปรอปีหน้าถ้าไปรอปีหน้ามันจะอยู่ถึงไหม ก็หาคำตอบไม่ได้ สิ่งที่หาคำตอบในตัวเราไม่ได้นี่เยอะ ฉะนั้นเรายังค้นหาไม่ถึง แต่ก็ต้องพยายามค้นหา ที่บอกว่าเราเนี่ยมาแล้วเนี่ยต้องดีกว่าเก่า และดีขึ้นเรื่อยๆแต่ใครทำทำตัวเองว่าขอให้ดีขึ้นเรื่อยๆก็แปลว่า พูดถึงเรื่องแค่ศีลเนี่ยเราคงไม่รับข้อเดียวละแล้วเราก็รับสองข้อสามข้อสี่ข้อเรื่อย แล้วก็ปิดอบายภูมิ ไม่ต้องไปอบายภูมิ แต่ทั้งนี้ก็ต้อง ครบห้าข้อ ไม่ทราบฆ่าสัตว์ก็ไม่ฆ่าจริงๆไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่ พูดจาหล่อแหล ไม่มีสัมผัปปราปะ ไม่มีผรุสวาท ไม่พูดเท็จส่อเสียคำหยาบเพ้อเจ้อนี่แหละที่ที่เรียก แล้วอีนั่นก็มี วันหนึ่งมันต้องมีวันนี้ไม่มีก็วันใดก็ต้องมี แล้วก็เข้าสุรา ไม่มีอะไรยากเนาะเราไปมองไงว่ามันยาก หรือกลัวว่าจะไปสวรรค์นิพพานเร็ว เลยค่อยๆรักษาหนึ่งข้อนะ หนึ่งข้อนี้ก็ย่องแย่งย่องแย่งยังกลัวนั่นกลัวนี่ ไม่ต้องกลัวหรอกศีลพุทธเจ้าไม่ใช่ยักษ์ ไม่ใช่มาร ศีลของพระพุทธเจ้ามีให้นั้น เป็นเหมือนเทพพระบุตรเทพธิดา อินพรหมพาให้เรามาจำลองตัว เพื่อจะได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดีๆหมดบุญจากเทวโลกก็มาเกิดเป็นมนุษย์ชั้นดี เกิดมาเป็นมนุษย์ที่ดีก็ขอดีต่อไปอีกมาทำบุญต่อ แล้วก็ส่งต่อให้ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย นี่แปลว่า ชักเริ่มฉลาดรอบรู้ หูฟังไปก็คิด มีศีลเป็นหนึ่งข้อก็เฝ้าดูแลหวงแหนรักษา ไม่ขาดไม่หลงไม่ลืมมีสติ แปลว่ามีพระอยู่ในใจ มีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจมีพระธรรมเจ้าพระสงฆ์อยู่ในใจ และมีพระรัตนตรัยครบถ้วนและมีศีลข้อปฏิบัติบริบูรณ์ สมเด็จพระพุทธจารย์โต พระผู้ทรงบุญบารมี เกิด มาแล้วในโลกคือประเทศไทยนี้ ท่านก็เป็นลูก บ้านนอก อาชีพทำมาหากิน ธรรมดาธรรมดา แต่ว่าเกียรติคุณด้านความพิเศษ ของพระองค์ท่านนี้ เกิดมาแล้ว ก็เป็นสมณะสักยบุตรพุทธชินรสของพระพุทธเจ้าแต่เป็นพระพิเศษ ยังไม่มีใคร นำล้ำยุคเหนือท่าน ในสององค์ในยุค โลกปัจจุบัน หลวงปู่โตหลวงปู่ทวดอะไรเงี้ย เคยมี สององค์ห้อยคอ ก็คุม คุ้มครอง สมเด็จโต เดินทางธุดงค์ อยู่ทาง ทิศติดเขมรยุค บ้านเมืองป่าเถื่อน ยุคโน้นเป็นยุคที่ป่าดงดิบเรียกว่าดงพญาไฟ ประเทศไทยติดเขตประเทศเขมร หลวงพ่อสมเด็จโตยังหนุ่ม ต้องไปผจญ ผจญมารผจญภัยผจญความลำบาก ผจญคนผจญสัตว์สารพัด สมเด็จโตมีอะไรไปไหม